สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำชุดเซตนะคะสำหรับทำสายคล้องแมสมีด้วยกัน2เซตนะคะ จะเป็นเซตของเด็ก อันนี้จะสามารถทำได้3เส้น อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตของผู้ใหญ่นะคะ เซตนี้ เป็นเซตหินมงคลทำได้1เส้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะ เลือกสีของลูกปัดแล้วก็เลือกสีของหินมงคลได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเป็นเซตตัวหินนะคะ อุปกรณ์ในเซตนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นคู่มือให้ทำจะมีการเขียนวิธีการทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ตัวนี้เป็นครีมไว้สำหรับบีบนะคะ แล้วก็เอ็นที่เหลือจะเป็นลูกปัด มีให้เป็นสี base นะคะ เป็นสีแบบ basic ลูกค้าเลือกเองได้ แล้วก็ผสมหินมงคลไปให้ แต่ว่าการ create ลายเนี่ย ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวตะขอเกี่ยวตัว stopper นะคะ ใช้สำหรับการหยุดงาน แล้วก็เป็นตัวเกี่ยวสายแมส เรามาเริ่มแกะอุปกรณ์กันเลยนะคะในเซตเนี่ยเราจะแถมตัวถ้วยให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ไว้สำหรับเทอุปกรณ์มาออกมาใช้ทีละนิดทีละนิด หรือว่าลูกค้าจะใช้ถ้วยอุปกรณ์ที่บ้านก็ได้ จริงๆในเซตต้องมีกรรไกรด้วย แต่ทางชุดเนี่ยไม่มีใช้อุปกรณ์ที่บ้านได้เลยค่ะ อันดับแรก เราเริ่มที่ แกะสายเอ็นออกมานะคะ ความยาวเนี่ยให้ลูกค้าลองแกะออกมาแล้วก็ พาดคอนะคะ ความยาวตามความต้องการได้เลย ขออนุญาตตัดสายเอ็นก่อนนะคะ อันนี้ได้สายเอ็นมาแล้วนะคะ มีเทคนิคเพิ่มเติมก็คือลูกค้าใช้ตัวสกอตเทปที่บ้านนะคะ นี่ แล้วก็ติดปลายสุดแต่ว่าอย่าให้สุดมากนะคะ ให้เหลือไว้สักประมาณ10 เซนติดลงไปได้เลยกับพื้นโต๊ะ นี่ แล้วมันจะไม่หลุดค่ะ ป้องกันลูกปัดกระเด็นนะคะ ที่เหลือก็คือจะเป็นการแกะตัวลูกปัดออกมาจากซองนะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ เพราะว่าเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะกระเด็นหกได้ง่าย อันนี้จะเป็นพวกหินต่างๆนะคะ จะมีอยู่หลากหลายไซส์ มีหินมีลูกปัดต่างๆ หินเราจะมีตัวหินขัดกับหินไม่ขัด มันจะเป็นทรงกลมกับทรงธรรมชาติ อันนี้ให้ไปแบบให้ลูกค้าไป create เองได้เลยนะคะ มีสีขาวสีชมพู แล้วก็หินแตก ก็จะให้ไปประมาณ3สีนะคะ ในนี้ก็จะมีขาว มีธรรมชาติ มีชมพู มีโอโรส อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวหินที่เป็นไหมค่ะ มี2ไซส์ อาจจะยังดูไม่ชัด เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเซตที่เราแกะออกมาจากตัว ซองทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้แกะเนี่ยหินต่างๆ สีสันสดใส ลูกปัด หินแตก ตัวนี้จะเป็นตัวลูกปัดมีสีใส มีขุ่น แล้วก็มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็นหินนะคะ อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงเป็นสีขาว ของตกแต่ง เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้เหล็กนะคะ ลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใส่ชื่อนะคะ ทางเราก็จะมีตัวอักษรให้เลือก หลายสีเลย ขอแนะนำเริ่มจากสีดำนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวอักษรดำ ตัวอักษรสีเงินค่ะ หรือว่าของเด็กก็สามารถใส่ชื่อได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว colorful ค่ะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวลูกปัด ที่เป็นตัวลูกปัดสีใสก่อน วิธีการก็คือถ้าอยากได้ความสวยงามจะ เขาเรียกว่าตัวสายแมสอะค่ะ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 12 เซนที่เวลาเราใส่มาแล้วจะมองเห็น ก็จะให้เน้นช่วงหน้าเป็นหลัก ตรงนี้ค่ะจะเป็นด้านที่เราใส่แล้วก็จะมองเห็นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ
อือฮึ
create ลวดลายได้เต็มที่เลยค่ะ เริ่มจากตัวสีใสหรือใครจะเริ่มจากหินก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็ขอร้อยด้วยตามด้วยหินแตกแล้วกันนะคะ ถ้าไม่ถนัดแนะนำว่าเอาผ้านะคะลองก็ได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเทลงไปเลย เพราะว่ามันจะไม่ดิ้น มันจะไม่กิ้งตกลงไป นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย สีขาว ส่วนมากถ้าเกิดเอาแบบว่าจำง่ายจะขั้นด้วยลูกปัดประมาณ5เส้นแล้วก็แต่งลาย5เม็ดแล้วก็แต่งลาย5เม็ดแล้วก็แต่งลายค่ะ
อันนี้คือร้อยได้เลยไม่ต้องใช้เข็มแล้วก็ล่วงลงไป
ใช่ร้อยได้เลยค่ะ เพราะว่าเอ็นที่เลือกให้ลูกค้าไปทำเนี่ยสามารถที่จะร้อยได้ง่ายแล้ว
มือหลุดเฟรม
มือหลุดเฟรม
แต่มันเออ
อันนี้ขาวนะคะจะเป็น5แล้วขั้นด้วยเงินก็ได้แล้วก็ตามด้วย หินสีเรามี2สีใช่ไหมคะถ้าใครชอบชมพูก็ขั้นชมพูได้เลยนะคะนี่ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ ลูกปัดสีขาว ทีนี้เราจะ ทำประมาณ2อันนะคะ2ลาย แล้วก็ขั้นด้วยดอกไม้เพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันควรจะอยู่แบบ เวลาเราใส่แมสแล้วให้มันห้อยๆลงมานิดนึงมันจะได้สวยงาม นี่นะคะเทคนิคก็คือ ทำประมาณ5เมตรแล้วก็เว้น5เมตรแล้วก็เว้นแต่ว่าตัวเว้นเนี่ยลูกค้าจะแต่งลายเป็นแบบ เป็นหินกี่ชิ้นก็ได้นะคะแล้วแต่เลย create ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอเป็น หินใส ก็คือมองไม่เห็น ก็คือขอเปลี่ยนเม็ดค่ะบางคน ถ้ามีปัญหามาก <laughs> ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ต้องมาแล้วค่ะดอกไม้นี่ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ชื่อก็คือใส่ชื่อระยะประมาณนี้ได้เลยนะคะ เรียงตัวอักษรลงไป อุ้ยหยิบเม็ดเดิมค่ะ ขอเปลี่ยน นี่ ลูกค้าจะทำโทนข้างหน้าตรงนี้เป็นสีขาวล้วนเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นขาวคู่กับสีใสแล้วข้างหลังจะเป็นขาวทึบหมดเลยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าตรงข้างหลังอ่ะมันจะมองไม่เห็นตอนใส่ ให้เน้นสวยๆไว้ข้างหน้าเลย ต่อไปขอตามด้วยหินนะคะ แล้วก็ อาจจะรอเป็นอาจจะร้อยตัว สีขาวทับไปอีก 1 2 3 4ตรงนี้นะคะเราก็จะมีหินต่างๆตัวไซส์เนี้ยค่ะลูกค้าใช้ขั้นเป็นระยะระยะได้นะคะแต่แนะนำว่าให้ควรอยู่ข้างหน้าเพราะว่าข้างหลังเดี๋ยวเราจะเจ็บ หมายถึงว่าแบบอาจจะหนักไปอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขั้นไปเรื่อยๆได้เลยค่ะนี่คือการทำซ้ำข้างหน้าสองข้างเนี่ยแนะนำว่าทำให้ balance กันก็คือ ให้นับตัวเม็ดลูกปัดเป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิดไม่ balance กันเวลาใส่แล้วมันจะน้ำหนักมันจะทำให้เราเจ็บได้ที่เหลือก็ทำซ้ำได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราได้หน้าตาของตัวงานประมาณนี้นะคะ นี่เวลาเราใส่มันก็จะห้อยลงมาอย่างนี้ นี่ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่าลูกค้าอยากจะพอสไว้ก่อนมีธุระต้องไปทำอย่างอื่นแนะนำว่าให้เอาเอ็นสองข้างอะค่ะที่เราตัดเผื่อไว้แล้วเนี่ยค่ะมามัดปมไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำได้เลยนะคะอันนี้มันจะไม่ดิ้นละเนี่ย จะไม่ดิ้นหลุดแล้วนะคะ ก็คือสาเหตุที่เราต้องตัดเอ็นเหลือไว้เพราะว่าเผื่อเราจะยังทำงานไม่จบ โอเคค่ะ อันนี้คือตัวสายแมสที่ เราร้อยไว้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเทคนิค ด้านหลังที่ทำนะคะก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้ คั่นด้วยสีขาวแล้วก็เม็ดสีเงิน หิน ไซส์ต่างๆ ดอกไม้ แล้วก็ ตัวลูกปัด ถ้าเป็นชื่อใช่ไหมคะถ้าเป็นชื่ออักษรก็จะประมาณอย่างนี้อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างเส้นอื่นให้ดูนะคะถ้าลูกค้าจะใส่ชื่อ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในสำหรับตัวปิดงานนะคะ เดี๋ยวเรามา รู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการจบงานนะคะ ที่จะทำตัวเกี่ยว อันนี้นะคะจะเป็น stopper ก็คือใช้สำหรับบีบ ปลายลูกปัดไม่ให้ลูกปัดดิ้นหลุดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดที่สำหรับเก็บ ความสวยงามของตัว stopper ตัวนี้ก็คือห่วงใช้คล้องกับตัว ตะขอเกี่ยว ก็จะได้ชิ้นงานสำเร็จ มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า งงก็อาจจะดูตัว คู่มือการทำประกอบไปด้วยนะคะ จะมีภาพให้ เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย เมื่อกี้ที่เราทำงานไว้แล้วก็วิธีการเก็บงานก็คือให้มัดเป็นปมไว้นะคะ เพราะว่าการลูกปัดดิ้นเดี๋ยวเรามาคลายลูกปัด คลายออกหนึ่งข้างนะคะ อีกหนึ่งข้างเนี่ยก็ยังมัดไว้เหมือนเดิม นี่นะคะ หรือว่าจะติดสกอตเทปไว้ที่พื้นเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ตัวนี้สายเอ็นสั้นเดี๋ยวใช้เป็นการติดลงไปดีกว่าค่ะ ถ้าลูกค้าเพิ่งเริ่มทำใหม่แนะนำให้ตัดเอ็นไว้สำหรับ มัดปมให้ยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวจบงานกันเลยนะคะ ใช้ตัว stopper นะคะใส่ลงไป เป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะคะ
อืม อือฮึ
ขั้นตอนนี้เราต้องใช้คู่กับ ครีมที่แถมมาในเซตนะคะ ได้ตำแหน่งแล้วแล้วก็
อือฮึ
กด ตัว stopper ให้แน่นบีบให้แน่นที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือลูกปัดจะไม่หลุดแล้ว
โอเคเฮ้ยชัดแจ๋ว
เดี๋ยวเรามาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ จริงๆจะทำให้เสร็จด้านเดียวไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อความชัวร์ป้องกันไม่ให้ลูกปัดไหล แนะนำให้ติด stopper ให้เสร็จทั้งสองด้านก่อนนะคะ เทคนิคก็คือ สะบัดงาน ขออนุญาตนะคะ สะบัดงานให้ลูกปัดเรียงเรียงอย่าให้มีช่องว่างค่ะ แล้วก็ใส่ stopper ลงไป
เยอะสิ
ใส่ stopper ลงไปนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าเอ็นเรามีเหลือเยอะมากเราก็แนะนำให้พันนิ้วไว้นะคะ แล้วก็ใช้คีม หนีบที่ stopper แล้วก็กดลงไปหาลูกปัด แบบนี้ แล้วก็จะลูกปัดเราก็จะไม่หลุดทั้งสองด้านละ ถ้าเกิดว่าเราชอบลายตัวที่เราร้อยแล้วก็ติด stopper ได้เลย ถ้ายังไม่ชอบแนะนำให้รื้อลูกปัดร้อยใหม่ แต่ว่าต้องยังไม่ติด stopper ลงไปนะคะ นี่ หลังจากที่เราติด stopper ลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวเก็บ stopper ตัวนี้ มันจะเป็นอ้าอยู่แบบนี้ มันจะมีรูตรงกลางนะคะ โอเค เดี๋ยวมาประกอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นรูมันไหมคะ นี้เลย
สอดเข้าไปตรงกลาง
สอดเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ถนัด เพราะเดี๋ยวเราต้องบีบตัว stopper เราก็แบะน้องเขาออกได้เลยค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ใช้นิ้วล็อกไว้นะคะ เรายังมี stopper ที่เหลืออยู่ ใส่ตามลงไป แล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ คือบีบให้แน่น เช็คด้วยกัน ดูว่าน้องเขาไหลหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ แน่นแล้ว แล้วก็สามารถตัดเอ็นได้เลย เทคนิคขั้นตอนนี้เราต้องใช้ตัวกรรไกรด้วยนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ถ้าใช้กรรไกรอาจจะใช้เป็นกรรไกรเล็กหน่อยนะคะ เอ็นจะได้ไม่เหลือ แล้วก็ใช้วิธีการบีบ ตัวเก็บงานเข้าหากัน เราก็จะได้น้องที่หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ตัวห่วงตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปในตัวงานที่เราจบเมื่อกี้ แต่ตรงนี้ต้องใช้ครีมด้วย อย่างนี้เลย ใช้จริงๆใช้มือบิดก็ได้นะคะ แต่ให้บิดออกมาตรงๆ สอดเข้าไป อย่าเพิ่งปล่อยครีมนะคะ ใส่ตัวตะขอเกี่ยวตามไปเลยค่ะ แล้วก็ กดลงไปตรงๆเหมือนเดิม นี่นะคะ ให้ตะขอเขาสนิทกันแบบนี้ อันนี้คืออันที่เราใส่ตะขอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะอีกด้านหนึ่งเราจะเหลือแค่ ประกอบเข้าหากัน เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ stopper ไว้แล้วนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ